จริงๆอยากจะค้อนมาทุบนี่เลยโยมมันปวดมากเลยโยมสองข้างเลยมันรู้สึกว่าเดินดีโยมเดินไม่ค่อยเสียวนะ
ใช่ค่ะเหมือนได้ขาใหม่เหมือนได้ร่างกายเรากลับคืนมาเหมือนที่เราเคยแข็งแรงอะค่ะ
ลุกง่ายเดินง่าย
ค่ะ
แล้วก็หายปวดนะลูก
3 ซองบอกแม่นั่งขัดสมาธิได้แล้วนะ
ไหนลองทำดูสิคะว่าขัดสมาธิได้จริงหรือเปล่า
แม่นั่งขัดสมาธิได้แล้วนะ
โอ้โหนี่นะผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลย
สั่งมากล่องที่2ก็รู้สึกเดินดีมากเลยขึ้นบันไดก็ไม่ขัดไม่ปวดแล้วก็ไม่ปกติเดินเนี่ยกรอบแกรบกรอบแกรบ
เสียงกรอบแก๊บเป็นยังไงบ้าง
กรอบแก๊บนี่
มั่นใจไหมคะว่าดีบูนดีจริงอย่างที่เขาออกสื่อกันไหมคะ
เชื่อค่ะว่าดีบูนดีจริงเพราะเราเป็นคนทานเรารู้ว่ามันดีจริงค่ะใช่ก็ดีขึ้นมาบอกน่าจะสั่งกินตั้งนานแล้วนะ
นี่นะคะใครที่ดูอยู่นะคะน่าจะสั่งกินตั้งนานนี่ก็คือเสียงจากผู้ใช้จริง
ใช่บอกโอ้คิดมาตั้งนานว่าน่าแล้วก็น่าจะสั่งกินตั้งนานแล้วนะว่ามันจะได้ไม่ต้องทรมาน
หลังจากที่ตัดสินใจได้ลองทานค่ะมันดีจริงอย่างที่ญาติโยมเขาออกมาพูดไหมคะหลวงพ่อคะ
ก็ดีประมาณฉันไป2กล่องก็10 กว่าแล้ว10 กว่าซองแล้วก็เริ่มดี
ดีขึ้นนะคะมันดีขึ้นยังไงคะ
ก็อาการเขาก็ดีขึ้นนะ รู้สึกว่าเดินดีเดินไม่ค่อยเสียวนะ
เห็นหลวงพ่อบอกว่าเวลาที่ช่วงเช้าๆไปเดินบิณฑบาตจะมีอาการทรมานมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่จะตรงข้อเท้ามันจะเสียวอาตมาก็ขอพูดแบบภาษาพระเลยโยมนะถ้าผู้โกหกก็มุสานะโยม
เดินเยอะเดินทำงานเนาะก็เรียกได้ว่าถ้าถามความประทับใจอะค่ะของพี่ทั้งสองท่านว่าโอ้ยผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้ค่ะมันช่วยกับอาการไขข้อเสื่อมปวดกระดูกปวดเข่าตัวนี้ได้
ก็สำหรับผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยครับ ตามที่เคยได้ดูแล้วก็ได้ลองมาใช้ดู ความประทับใจนี่เรียกว่าสุดยอดครับเหมือนกับที่เราเป็นนี่ ปวดขาปวดเข่าปวดอะไรนี่เหมือนได้ขาใหม่ครับ ครับผม
ค่ะ
สำหรับที่ท่านอยากจะลองนะครับ ดูคลิปนี้แล้วก็ สั่งเลยครับไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอให้ใครมาซื้อให้กินนะครับเราเองต้องซื้อเองต้องรักษาตัวเองครับสุขภาพของเรา ดูแลเองครับดีที่สุดครับ ให้ใครซื้อไม่กินไม่มีใครซื้อครับซื้อเองเลยครับ
น่ารักมากๆนะคะนี่ก็เป็นการการันตีเนาะว่ากินจริงเห็นผลจริงแล้วก็อยากให้คนที่มีปัญหาได้ทานเหมือนเราได้หายเนาะแล้วเดี๋ยวอยากให้พี่กาญจนาค่ะ เล่าความประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีบูนนิดนึงอะค่ะ
ค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีบูนนี่กินแล้วดีจริงๆนะคะถ้าใคร มีอาการแบบนี้ปวดตามร่างกายเกี่ยวกับกระดูกเนี่ยคิดถึงดีบูนนะคะของเขาดีจริงๆค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะตอนนี้นะคะทุกท่านอยู่กับช่อง Channel ดีบูนคุณปุ๊กนะคะวันนี้นะคะปุ๊กอยู่กับเคส พี่น้องนะคะลูกค้าทั้งสองท่านนะคะก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะคะแล้วก็ทานแล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนทั้งสองท่านเลยนะคะเดี๋ยวเรามาฟังนะคะประสบการณ์การทานนะคะว่าท่านเคยปวดทั้งสองท่านนะคะเคยปวดเข่ามาแล้วแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะแล้วดีขึ้นเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะแนะนำตัวเองก่อนชื่อที่อะไรคะ
กาญจนาค่ะ
พี่กาญจนาเนาะ
ผมสมพานดำริครับ
พี่สมพานเนาะทั้งสองท่านเป็นพี่น้องกันนะใครเป็นพี่ใครเป็นน้องคะ
พี่สาวค่ะ
พี่สาวเนาะแล้วก็พี่สมพานเป็นน้องอายุห่างกันกี่ปีเอ่ย
ประมาณ2 ปี
2 ปีนะคะ แล้วก็เห็นว่าตอนแรกค่ะพี่สมพานทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้เนาะค่ะ ก็ให้พี่สมพานเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าก่อนทานนะคะมีอาการปวดยังไงบ้างคะ
ก่อนทานมีอาการปวดเข่านะครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นเข่าเสื่อมปวดเข่าแล้วก็ร้าวลงขาถึงบั้นเอวนะครับ
ค่ะ
ครับก็เลยดูทาง YouTube ก็ได้สั่งผลิตภัณฑ์ดีบูนมากิน
ค่ะ
มันเห็นผลครับ
เห็นผลชัดเจนเนาะเรียกได้ว่าเมื่อก่อนมีอาการปวดเข่าแล้วเห็นบอกว่าเวลาที่ก่อนจะลุกอะค่ะมันจะลุกลำบากใช่ไหมคะเมื่อก่อนต้องแบบยังไงบ้างคะเวลาก่อนจะลุกอะตอนที่เราปวดอยู่
ก็ค่อยๆลุกขึ้นลุกแล้วก็เหมือนเข่ามันบิดครับแล้วก็ลุกขึ้นลักษณะแล้วก็เหมือนหลังแข็งแล้วก็ลุกนี้
ค่ะ
แล้วก็เดินไปได้
อ๋อเมื่อก่อนเป็นแบบนั้นแล้วเห็นบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่สามารถที่จะยกขามาเพื่อไขว่ห้างได้
ใช่ครับคือลักษณะเนี้ยครับคือเอาสัก5 วิไม่ต้องเยอะผมค่อยๆลองดูอย่างนี้ครับ
ค่ะมันตึง
ต้องรีบปล่อยขึ้น5 วิแค่นั้น
มันเป็นยังไงคะอาการ
ปวดมาก
ปวด
แล้วก็ตึงแล้วก็ร้าว
ที่หลังอ๋อร้าวถึงเอวนะคะแล้วหลังจากที่ได้ตัดสินใจลองทานตัวดีบูนนะคะเห็นผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
อาการที่หน้าขาตึง
ค่ะ
ที่ร้าวลงขามาเอว3 กล่องครับ
3 กล่อง
อาการเหล่านั้นหาย
หายเลยทุกวันนี้คือสามารถที่จะไขว่ห้างได้ปกติ
ได้ปกติ
เห็นพี่สัมพันธ์บอกว่าวิ่งได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับได้วิ่งได้ด้วย
วิ่งได้ด้วยเนาะเรียกได้ว่าผลลัพธ์มากๆพอตัวเองทานแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแบบนี้ก็เลยบอกต่อพี่สาว
ก็เลยบอกต่อพี่สาว
อ๋อค่ะแล้วเป็นไงช่วงที่แบบแนะนำพี่สาวพี่สาวมีอาการแบบไหนเล่าให้กันฟังอยู่เนาะ
มีอาการปวดเข่าค่ะแล้วก็ปวดบั้นเอวเวลาเรานั่งซักผ้านานๆเนี่ยเวลาเราจะลุกขึ้นเนี่ยเราต้องตั้งหลักก่อนค่ะเพราะว่ายืนตรงไม่ได้เลยค่ะเวลาขึ้นกระไดนี่ก็หัวเข่าจะมีอาการแสบแบบเสียวแป๊บๆอะค่ะ
ค่ะ
ทรมานมาก
ทรมานมากก็เล่าให้พี่สัมพันธ์ฟังแล้วพี่สัมพันธ์ก็แนะนำ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ลองกินดูแต่ว่าเห็นผลนี่ซองแรกก็คิดว่าตัวเองเนี่ยอุปทานหรือเปล่ามันเริ่มดีเลยซองแรกค่ะ
ค่ะแล้วได้โทรไปหาเขาไหมคะ
โทรบอกค่ะโทรเล่าอาการให้ฟังค่ะ
อ๋อแล้วพี่สัมพันธ์ว่าไงบ้างหลังจากที่ได้ยินข่าวว่าโอ้ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ก็บอกดีใจครับพี่ด้วยคืออาการที่เคยเป็นอ่ะมันทรมานมากผมรู้เหมือนกับที่แกเล่าให้ฟังก็เลยแนะนำให้กินพอได้ยินแกพูดอย่างนี้ก็ดีใจมากๆด้วย
ค่ะก็เรียกได้ว่านะคะทั้งสองท่านนะคะก็มีอาการปวดเข่าเหมือนกันแล้วทานแล้วก็เห็นผลชัดเจนเกิดจากที่พี่สัมพันธ์ทานก่อนแล้วก็มีการแนะนำพี่สาวพี่สาวทานแล้วก็เห็นบอกว่าแนะนำสินค้าให้แฟนทานด้วยแล้วก็พี่สาวที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยเนาะแล้วเป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์
ผลลัพธ์แฟนเขาบอกว่าดีมากค่ะตอนนี้แกก็หายปวดค่ะ
หายปวดใช้ชีวิตได้
เพราะว่าแกเดินเยอะ
เจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอกครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจากที่ความคิดในใจหมดเลยว่ามาเจอตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อทีละ 5,000 6,000 8,000 อะไร ตัวนี้จะคุ้มกว่า
ค่ะ คุ้มกว่าเนาะ
ครับดีใจมากที่มาเจอดีบูน คิดว่าเป็นยาขนานสุดท้ายที่ผมเจอเพราะว่าที่ผ่านมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอเจอดีบูนเอาอยู่เลย
เอาอยู่เลยนะปวดข้อส่วนไหนในร่างกายคะ
ที่จริงก็ปวดหลายที่แต่มันหนักมากคือหัวเข่า
อ๋อหัวเข่าเนาะ
ตรง แขนศอกนี่ก็มีปวดแต่ว่ามันปวดไม่มากมันไม่บวมหัวเข่านี่มันบวมเป่งเลย
ค่ะ
แล้วก็เดินลำบาก
เดินลำบากเนาะเป็นมากี่ปีแล้วคะ
รู้สึกจะ3 ปี
เป็นมา3 ปีเนาะใช้ชีวิตทรมานมากใช่ไหมคะ
ทรมานมาก
และเห็นบอกว่าเมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้ว
มาไปตั้ง 3-4 ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะ มันหนักเข้าหมอเขาถามว่า ลุงผ่าไหม
ค่ะ
ก็เมื่อมันปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่าแต่พอเขาว่าอีกประมาณ15 วันให้ลุงมาทีนี้ก็ใบนัดผมก็ถือไว้ไม่กล้าเอาออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้น
ค่ะ
กลัวจะถึงวันผ่าก็ ก่อนจะเอาไว้นะโทรไปหาแฟนแฟนเขาบอกว่า จะเพิ่งผ่านะ ทีนี้เลยมาหา ผลิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอดีบูล
ค่ะแล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณพี่อุทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ากินวันแรกก็ยังเริ่มจะดีแต่ว่าไม่เพราะว่าเคยกินอาหารอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่มั่นใจนะครับพอซองที่3ซองที่4เอ๊ะพูดกับแฟนนะทำไมมัน ไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบ
อ๋อมันรู้ว่าดีขึ้นตั้งแต่3ซองแรกอาการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลง
ใช่
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าตอนนั้นเคยโทรไปหาคุณปุ๊กว่า มันจะดีตั้งแต่กล่องแรกนะคิวไทยคือกล่องหนึ่งมันมี5ซองนะ ใช่จริงๆด้วย
อ๋อใช่จริงๆด้วย
พอเจอ5ซอง ดีขึ้นทีนี้ ก็เหลือปวดนิดๆข้างในอ่ะ พอเนี่ยซองที่3กำลังกินอยู่ กล่องที่3ว่างั้น กินเหลืออยู่2ซอง ปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้ว
โอ้โหผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยเนาะก็เห็นว่าพี่อุทัยบอกว่าหลังจากที่ทานตัวดีบุญไปแล้วดีบุญผงไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ได้ทดสอบในการขึ้นบันไดได้ด้วยใช่ไหมคะ
ขึ้นบันไดขึ้นตึก เคยเห็นว่าคนอื่นเขาเคยว่าขึ้นตึกขึ้นเขาแล้วเรา ลองขึ้นตึก สูงๆ4 ชั้น 5 ชั้นดูอ้าว ก็ดีนี่
ขึ้นได้
ขึ้นได้สบาย
เห็นไหมคะ
เมื่อก่อนขึ้นแบบทรมานต้องดึงขึ้นอ่ะต้องดึงบันได
ตอนนี้คือเดินขึ้นได้สบาย
ไม่ต้องแล้ว
ปวดก็ไม่ปวดแล้วเนาะ
ไม่ปวด
คือเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลย ครับคือผมปวดประมาณ2 เดือน ผมก็รู้แล้วว่าเข่าเสื่อมครับเข่าเสื่อมคนนี้ก็ ไม่ก็ยังไม่สั่งอ่ะ
ค่ะ
คือเปิดดูก่อน
ค่ะ
ว่ามันมีแล้วแต่ยังไม่ได้สั่ง
ค่ะ
เพราะว่าเอ๊ะทดลองนู่นทดลองนี่
ค่ะ
เอ๊ะมันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่งคือผมทดลองทางแพทย์ทางเลือกอะครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ไปกดมั่งไปอะไรเงี้ยครับ
อ๋อไปนวดมาบ้าง
ไปนวดบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ แต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะ
ไม่ดีขึ้น
แล้วเห็นตัวโฆษณาดีบูนจากช่องทางไหนคะ
ช่องทางYouTube เนี่ยครับ
YouTube เนาะแล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะ เรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไหร่คะ
คือซองแรกเลยนะครับ ผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรก
อือฮึ
แล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆทานเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลย
ค่ะ ค่ะ
5ชุดหนึ่ง
กล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดแบบปลิดทิ้งเลย
ครับ หายแน่นอน
หายแน่นอนนะคะ
หายหาย 100% นะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลย นี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์ดีๆของผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะ แล้วถ้าถามความประทับใจอะคะว่าตอนนี้ค่ะ คุณลุงมีความประทับใจไงกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนบ้างคะ
ก็ดีบูนนี่ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าผมก็ทดลองดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่าให้คุณภาพเนี่ย
ค่ะ
ถ้าให้มา100ผมก็ให้เต็ม100อะครับ
โอ้โห
ก็พวกที่เป็นปวดเข่านะครับ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
ครับนะครับ ก็ในเมื่อทานดีบูนแล้วดีขึ้นนะครับ ก็ถือว่าอยากจะสร้างคุณภาพ ก็ดีๆเนี่ยก็หันมาทานดีบูนกันนะครับ หายแน่นอนครับคือไม่มีว่าจ้างแน่นอนจะเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ
อาการของดิฉันนะคะ มันจะมีปวดแสบปวดร้อนขึ้นมาเส้นนี้นะคะ
อ๋อ
เนี่ยขึ้นนี้
ค่ะ
แล้วก็เบี่ยงมาทางสะโพกสลักเพชรอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็ขึ้นมาตรงเอวค่ะ
ค่ะ
มันจะปวดแสบปวดร้อน
อืม
นอนตะแคงมาด้านนี้ด้านซ้ายนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ
ค่ะ
ที่เป็นน่ะนะคะแต่ตอนนี้ถ้ามากินดีบูนตรงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดิฉันกินตอนนี้กินไปหมดกล่องครึ่งแล้วค่ะ
ค่ะ
รู้สึกว่าดีมาก
ดีมาก
ถ้า
เนาะ
ถ้าพี่น้องพ่อแม่พี่น้องทางบ้านเราอะเนาะ
ค่ะ
ถ้ามีอาการอย่างที่ป้าเป็นน่ะเนาะ
ค่ะ
เข่าเวลาลุกเวลาเดินเหินอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันจะดังกุบกับกุบกับแต่ตอนนี้อะพอมากินดีบูนตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ดีมากเลยค่ะ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่านะคะแล้วตอนนี้ปวดเอวหายปวดแล้ว
ค่ะ หายปวดแล้วค่ะ
มีการปวดแต่ก่อนเคยปวดเอวร้าวลงขา
ใช่
แสบร้อนหมดเส้นตึงอ่ะตอนนี้หลังทานดีบูนนะคะ
ใช่ ใช่
ตอนนี้เป็นไงคะเข่าตึงหาย
เข่าตึงหาย
แสบปวดแสบปวดร้อนนะคะเป็นไงบ้าง
ปวดแสบปวดร้อนนี่คือ แต่ยังไม่ได้หายขาดนะคะแต่ยังมีนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ เหลืออีกนิดเดียวนะเรียกได้ว่าเมื่อก่อนแสบปวดแสบปวดร้อนมากนะคะตอนนี้คือเหลืออีกนิดเดียวเท่านั้นใช่ไหมคะ
อีกนิด เดียว ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่
แล้วเอวกับสลักเพชรนะคะเป็นยังไงบ้าง
ดีขึ้นเยอะนะเดี๋ยวเนี้ย
ค่ะ อืม
ดีขึ้นเยอะ เราจะนอนทับนอนเบียดนอนยังไงนี่ตอนนี้ได้หมดแล้ว
ได้หมดแล้วนะคะเรียกได้ว่าผลลัพธ์สุดยอดมากๆเนาะวันเนาะแล้วเห็นบอกว่าเวลาลุกยังไงคะเห็นบอกว่าเวลาลุกนี่มันลุกลำบากมาก
ค่ะ ใช่ เวลาลุกเนี่ยลำบากมาก มีอะไรอยู่ข้างๆ ก็จะอย่างนี้แหละค่ะเนี่ย
อ๋อ
จะค่อยๆค่อยๆลุก
ค่ะค่ะ
พยุงพยุงพอเราลุกได้ไป
ค่ะ
สักพักหนึ่ง
ค่ะ
ก็เดินง่ายแล้วบัดเนี่ย
อ๋อค่ะ
มันตึงตึงแล้วก็ปวด
ค่ะ
เข่าแล้วก็ดังกึบกับกึบกับเนาะ
ค่ะ อ๋อแล้วคุณแม่รู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนนี้ได้ยังไงคะ
ก็เห็นใน Facebook น้องปุ๊กนี่แหละ
ค่ะ <chuckles> แล้วทำไมคุณแม่ถึงตัดสินใจเลือกซื้อสินค้ากับปุ๊กล่ะคะ
ก็อยากลองดูอะลูกเพราะว่าทรมานมากไงเป็นทรมานมาก
ค่ะ ทรมานมากค่ะ เห็นคุณแม่บอกว่าเขามีอาการแต่ละคนน่ะที่เขาออกสัมภาษณ์ก็คือมีอาการเหมือนคุณแม่ใช่ไหมคะคุณแม่ก็เลยตัดสินใจเลือกสินค้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเห็น
ค่ะ ใช่ ใช่
ปุ๊กสัมภาษณ์หลายเคสแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เลยมั่นใจเนาะโอเคค่ะแล้วหลังจากที่ทานค่ะคุณแม่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่คะ
ก็เลยมั่นใจ ซองที่3ดีขึ้นเยอะเลย
ซองที่3นะมันหมายถึงว่า1กล่องมันมี5ซองนะคะแต่คุณแม่ทานเพียงแค่3เกาะ3ซองนะก็ดีขึ้นดีขึ้นยังไงคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ ก็ลุกง่ายเดินง่าย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หายปวดนะลูก
อ๋อหายปวด
หายปวด
หายปวดจริงๆค่ะ
แต่ตอนนี้ยังมี เป็นแสบๆแล้วก็ร้อนๆอยู่
ค่ะ
ถ้านานเราเดินไปเกือบจะถึงวันเลยล่ะเนี่ยเดินวนอยู่เนี่ย
ค่ะ
มันจะมีเคล็ดเข่าอยู่หน่อยนึง
ค่ะแค่นิดเดียวเนาะแต่ว่ามันดีขึ้นนะคะที่เคยตึงเข่าเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่อ๋อดีขึ้นมากค่ะ
ใช่ ดีขึ้นมากเลยล่ะ
<chuckles> แล้วการที่เข่าตึงเป็นยังไงบ้างคะ
ดีขึ้นมาก เข่าตึงตอนนี้นะ
จ้ะ
งอง่ายไปง่ายแล้วลูกเนี่ยเห็นไหม
ลองงอไหนต้องให้คุณแม่ลองงอได้นะคะถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไหนคะคุณแม่
นี่ไง เนี่ย โอ้แต่เป็นเมื่อก่อนนี้ก็ต้องอย่างนี้ก่อนแหละ
อ๋อต้องยกต้องช่วยมา
<laughs> ช่วยพยุงเขาก่อน
อ๋อค่ะ
สัก 3 หรือ 4 ครั้งนะคะถึง
อ๋อค่ะ
จะว่า ลุกได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแต่ตอนนี้สบายมาก
โอ้ยแต่ตอนนี้นะสบายเลยตอนเนี้ย
อ๋อ สบายเลยใช่ไหมคะ
ไปได้สบายเลย
เดินได้ไวขึ้นเคลื่อนไหวได้คล่องขึ้นนะคะให้คุณแม่ลองลุกแบบไม่ต้องจับสินอะไรเลยโอ้โหนี่นะคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆแล้วดีบูนทานง่ายไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็นี่ไงก็
ง่ายค่ะ
ง่ายเนาะวันนี้นะคะหลายๆค่ะวันนี้นะคะก็วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจสำหรับหลายๆท่านที่ดูอยู่นะคะก็มีความกังวลว่าเอ๊ะเป็นชนิดผงชงดื่มอาจจะทานยากหรือเปล่าวันนี้นะคะคุณป้านะคะจะมาทานให้ดูเป็นการยืนยันด้วยว่ากินจริงเห็นผลจริงและทานง่ายปกติทานแบบไหนอยู่คะ
เหมือน กินแล้วเหมือนสปอนเซอร์อะไรนะเนี่ย เนี่ยครึ่งซอง
ใช้น้ำอะไรเอ่ย
ครึ่งแก้วน้ำ
น้ำเปล่าเราปกติได้เลยนะคะน้ำประมาณนี้เนาะครึ่งแก้วเลย
เปล่าค่ะไม่ต้องใช้น้ำเย็นนะเนี่ยเอาแค่ครึ่งแก้ว
นี่คือกล่องที่คุณป้าทานอยู่นะคะก็คุณป้าจะทานให้ดูเลยใน1กล่องจะมี5ซองเนาะแต่คุณป้าทานไปแล้ว2ซองนะคะก็คือ1กล่องจะมี5ซองคุณป้าชงให้ดูเลยค่ะ
ค่ะ ห้าซองค่ะ ค่ะ เอาแค่นี้เนาะเนี่ยครึ่งซอง
จ้า ค่ะ ก็ผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะตัวนี้จะเป็นสารสกัดชนิดผงชงดื่ม
เนี่ยไม่ต้องเสียดายไม่ต้องเสียดายตังค์เลย
นะคะคุณป้าบอกก็ไม่ต้องเสียดายตังค์คุ้มไหมคะคุณป้า
คุ้มเลยค่ะ
คุ้มเนาะค่ะ
คุ้มเลย
เล็กแต่แจ๋วไหม
แจ๋ว
ตอนแรกที่ฟังอยู่ว่า1กล่องมี5ซองคุณป้ารู้สึกยังไงบ้าง
น้อยจัง
น้อยจังแล้วเป็นยังไงคะหลังจากที่ทานมันคุณภาพน้อยจริงไหม
โอ้โห ไม่น้อยเลยค่ะ
สุดยอดมากๆเลยนะคะเป็นการ
ไม่น้อยเลย
ยืนยันนะคะว่า มันเป็นสูตรเข้มข้นนะคะตัวดีบูนตัวนี้เป็นสูตรเข้มข้นทานน้อยเห็นผลไวนะคะหลายๆท่านนะคะที่มีความกังวลเกี่ยวกับ1กล่องมี5ซองมาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงค่ะบอกว่าคุณภาพคับจอมากๆเลยนะคะคุณป้าชงไปแล้วนะคะเนี่ยค่ะลักษณะนะคะข้างในเป็นผงสี
สีเหลืองอะค่ะ
เหลืองคุณป้าคนได้เลยค่ะทานแบบไหนอยู่นี่นะคะ ก็คนนะคะ คนสักแป๊บนึงนะคะ ให้ตัวอาหารเสริมละลายเนาะแล้วก็ดื่มได้เลยนะคะ วันละคุณป้าชงดื่มวันละ
กินตอนเช้าอะค่ะ
วันละหนึ่งซองหลังอาหารเช้านั่นเองนะคะ
วันละหนึ่งซอง ค่ะ
เรียกได้ว่าทานง่ายนะคะ ไม่ต้องทานเยอะด้วยทานน้อยเห็นผลไวค่ะ สูตรนี้เข้มข้นมากๆเดี๋ยวคุณป้านะคะจะทานให้ดูแล้วนะคะ
กินง่าย
ทานเลยค่ะ ค่ะไม่ว่าจะเป็นอาการปวดข้อปวดเข่ากระดูกทับเส้นปวดสะโพกร้าวลงขาปวดหลังปวดไหล่นิ้วล็อกกระดูกพรุนเพียงแค่ชงดื่มวันละ1ซองเท่านั้นนะคะ อาการปวดของท่านนะคะ จะเริ่มดีขึ้นเหมือนคุณป้าท่านนี้
เนี่ยป้ายังเสียดายก้น
อ๋อยังเสียดายอยู่นะคะของดีนะคุณป้าเนาะต้องทานให้หมดใช่ไหมคะผงดีบูนลงไปนะคะผงเป็นสีอะไรคะ
เป็นสีเหลืองอ่อนๆ
สีเหลืองๆนะคะเดี๋ยวให้พี่นิยมคนเลยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วเราก็คนนะคะ คนให้อาหารเสริมละลายนะคะ ตัวดีบูนเนี่ยจะเป็นผงที่ละเอียดมากๆเนาะแล้วก็ละลายได้ง่ายนะคะ
ครับ
ทานง่ายนะคะ เดี๋ยวพี่นิยมนะคะจะมา confirm ว่าทานง่ายนะคะ
ครับ
ค่ะตอนนี้จะทานแล้วนะคะ จะชงดื่มแล้วเนาะ
ครับตอนนี้ผมดื่มให้พี่น้องได้ดูนะครับทานง่ายครับไม่มี
ขมไหมคะ
ไม่มีขมครับเป็น
เฝื่อนไหม
ไม่ครับเป็นคล้ายๆน้ำมะนาวครับ
ค่ะ ทานเข้าไปแล้วนะคะเรียกได้ว่าเป็นการยืนยันนะคะ ว่ากินจริงเห็นผลจริงนะคะ ดื่มให้ดูกันเลยนะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ แล้วก็
ผมไม่ได้โกหกพี่น้องนะครับผมกินแค่นี้5 วัน ซองมันก็ได้5 วันใช่ไหม 5 ซองแล้ว 5 วัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มันหายจริงๆหายปิดทิ้งเลยครับโรคนี้ผมไม่มีอีกแล้วครับ
เทให้หมดซองเลยนะคะ หมดแล้วนะคะ แล้วก็คนเลยนะคะ นี่นะคะ การทานก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็เพียงแค่ฉีก ชงดื่มกับน้ำเปล่าวันละ1ครั้งหลังอาหารเช้ากับน้ำเปล่าครึ่งแก้วเท่านั้นเองนะคะ คนๆแล้วดื่มนะคะ ทานง่ายนะคะ พี่วิทยาศักดิ์ทานให้ดูแล้วนะคะ เป็นการยืนยันนะคะ ว่าลูกค้าของเรานะคะ กินจริงเห็นผลจริงนะคะ เดี๋ยวเรามาถามนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ที่หลายๆคนว่ากินง่ายกินง่ายจริงหรือเปล่าคะ ทานง่ายไหมคะ
ทานง่ายครับ
ขมไหมเอ่ย
ไม่ขม
คาวไหมคะ ไม่คาวนะคะนี่นะคะการันตีให้เลยว่าทานง่ายเห็นผลไวสารสกัดเข้มข้นดีขึ้นตั้งแต่2ซองแรกทานเข้าไปแล้วนะคะ
ไม่คาว
ก็ชงทานกับน้ำเปล่าประมาณครึ่งแก้วนะคะ แล้วก็คนให้ตัวยาละลายนิดหนึ่งนะคะถ้วยนิดนึงหมดแล้วนะคะ
นะฮะทานง่ายครับทานง่าย
ค่ะ ทานง่ายนะคะ คุณลุงก็ confirm นะคะว่าผลิตภัณฑ์ดีบูลทานง่ายแล้วก็ฟื้นฟูกับอาการปวดเข่าได้จริงๆนะคะ
ครับจริงๆครับจริงๆเพราะว่าผมก็หายดีแล้วนี่ก็จะเตรียมแผนจะไปเที่ยวกันแล้ว <laughs>
โอเค โอ้โห ทานง่ายใช่ไหมคะพี่บุตร
ง่ายง่ายกินง่าย
ง่ายเนาะไม่มีกลิ่นเนาะ
ไม่ขมไม่เปื้อนไม่อะไรเลยกิน
เนี่ยค่ะพี่บุตรก็ยืนยันว่าทานง่ายนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาไขข้อเสื่อมนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าตัวดีบูนนะคะ ทานง่ายไม่มีกลิ่นนะคะ แล้วก็ทานเพียงแค่วันละ1ซองหลังอาหารเช้าเท่านั้นนะคะพี่บุตรเนี่ยทานแค่เพียงแค่2กล่องเองเนาะเคยเป็นหนักมากๆก็ยังดีขึ้นเลยนะคะ ค่ะก็ใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่านะคะ ก็อย่าลืมให้ดีบูนดูแลคุณนะคะ ผลลัพธ์ชัดเจนมากๆนะคะนี่ค่ะลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนี่ค่ะพี่บุตรทานลงไปแล้วนะคะ confirm ว่า
ง่ายครับดีจริงๆไม่เฟื่อนไม่ขม
ครับง่ายไม่มีแบบว่าผมว่าอะไรเลย คล้ายๆร้านสปอนเซอร์ กินกันนิดเดียว
ค่ะมั่นใจได้เลยนะคะสำหรับผู้ที่มีอาการปวดข้อปวดเข่าเดี๋ยวเราชมนะคะ พี่เราจะทานแล้วนะคะ นี่เลยค่ะลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่ทานแล้วก็เห็นผลจริงทานง่ายไม่มีกลิ่นนะคะ
ไม่มีกลิ่นเลย
ชงทานกับน้ำเปล่าประมาณครึ่งแก้วแล้วก็คนเนาะ
ค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะรสชาติทานง่ายไหมคะ
ง่ายค่ะ
ทานง่าย
ไม่ออกกลิ่นไม่ออกกลิ่นไออะไรเลยแค่ กลิ่นแบบเหมือนน้ำส้มนิดๆหน่อยๆ
นี่แหละค่ะนะพี่วพันธ์ก็ยืนยันแล้วเนาะว่าดีบูนนะคะทานง่ายเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติที่ปลอดภัย 100% นะคะ ทานเข้าไปแล้วนะคะมั่นใจได้เลยนะคะว่าใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าเนี่ยดีบูนช่วยได้เป็นอย่างดีนะคะนี่เลยนะคะหมดแล้ว